สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะททสำนักงานขอนแก่นนะคะ พาทุกท่านมาที่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านอุดรพัฒน์จันทิมานะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ ทราบว่าทางภูผาม่านนะคะ เปิดทำการได้แล้วสองวันนะคะ
ครับ
อยากให้ท่านเอ่อ เล่าให้พวกเราฟังว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ
ครับ
เราพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้อุทยานของเราได้ปิด อุทยานลงนะครับ ก็มาเริ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ รับรู้จากเพจของอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ แล้วก็ได้ ติดตามทางเพจของกรมอุทยาน ก็สามารถที่จะ รับรู้ได้ถึงมาตรการ กางเต็นท์ส่วนมากก็จะเป็นการนำเต็นท์มาเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นมาตรการโควิดเราต้องมีการป้องกันอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะมีจุดคัดกรองที่ด่านนะครับ ที่จะเข้ามา เข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวนี้ต้องมีการฉีดฉีดวัคซีน
อืม
เข็มที่สองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็เราก็จะมี
ค่ะ
มาตรการตรวจ เอ ที เค กับนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ที่ จะเข้ามาในตรงที่อุทยานแห่งนี้นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวให้เว้นระยะห่างนะครับ
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าถ้ามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านเนี่ยนะคะ เราปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะวันนี้เราทดสอบมาแล้วนะคะว่าก่อนที่จะเข้าอุทยานนะคะ เราได้โชว์วัคซีนพาสปอร์ตของเรานะคะ ให้เจ้าหน้าที่อุทยานได้ตรวจสอบแล้วก็สวมแมสในขณะที่อยู่ในอุทยานนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบของอุทยานนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ยังไงบ้างครับบรรยากาศโดยทั่วไปของอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะท่านหัวหน้า เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เห็นบรรยากาศกลางกลางการกางเต็นท์ในอุทยานแห่งนี้ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ตุ๊กด้วยค่ะว่าอยากมาเที่ยวในอุทยานนี้นะคะ หนาวนี้ก็เชิญชวนให้ทุกท่านมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ ฝากหัวหน้าเชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้มาท่องเที่ยวในสถานที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ มาท่องเที่ยวแวะ มาที่อุทยานภูผาม่านก่อนที่จะไปอุทยานแห่งชาติที่อื่นหรือแหล่งท่องเที่ยวอื่นนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุด พักรถจุดแวะนะครับซึ่ง มานักท่องเที่ยวหลายหลายหลายพื้นที่หลายๆจังหวัด รวมกระทั่งกรุงเทพมหานครนะครับก็จะไม่แวะเวียนที่นี่ และอุทยานแห่งชาติภูผาม่านก็จะเป็นอุทยานอีกแห่งหนึ่งที่รองรับนักท่องเที่ยว นอกเหนือจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับซึ่งเรามีพื้นที่ ติดกันนะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตอนนี้เรามีมาตรการรักษา มาตรการโควิดที่ เข้มงวดนะครับ ป้องกันการติดต่อของโรคโควิดนะครับก็ ขณะเดียวกันเราก็อยู่ในมาตรการที่ distancing อยู่นะครับ
อืมปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับ
นะคะ ช่องทางการติดต่อยังไงคะหัวหน้า
ครับก็ขอเชิญติดต่อได้ที่เพจของ Facebook อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage ของทททขอนแก่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ